วันนี้นะคะเราก็มีนัดจัดส่งคันนี้ค่ะ ให้น้องที่อยู่ลพบุรีนะคะ คันนี้ คูโบต้า อี ที เก้าห้า ค่ะ กับโครงรุ่งเพชรค่ะ คันนี้เราไม่ได้ลงขายนะคะ พอดีน้องติดต่อมาทางไลน์ค่ะ แล้วก็สั่งจองมาค่ะ ทักมาสอบถามกันเรื่องโครงกำนันนะคะ พอดีก็ได้คันนี้ไปแทนเลยค่ะ คันนี้นะคะราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็มีค่าจัดส่ง หนึ่งพัน นะคะ รวมเป็น สองหมื่นสองพัน บาทค่ะ เก็บสีให้ใหม่หมดทั้งคันนะคะ แล้วก็เช็คสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ก่อนเอาขึ้นรถนะคะ เราก็ทำการเช็คเครื่องวอร์มเครื่องกันอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งให้น้องกันค่ะที่ลพบุรีนะคะ รอรับหน้าบ้านได้เลยค่ะ ถึงเรียบร้อยค่ะ อยู่คนละฝั่งถนนกับที่เรามาส่งโคกกระเทียมเลยค่ะ ก็ให้น้องนะคะ ลองติดเครื่อง ลองขับ ลองเช็คดูค่ะ เจ้าของไม่ได้มารับเองนะคะ ให้แฟนกับน้องชายค่ะมารับแทนนะคะ เพราะว่าเจ้าของย่ำนาอยู่นะคะ เลยไม่ได้มารับเองค่ะ ท่านที่โทรมาสอบถามที่อยู่ทางไกลนะคะ ถ้ายังไม่รีบใช้งานนะคะ เดี๋ยวอดใจรอกันนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ทางเรายังไม่สะดวกเดินทางไปส่งจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ ไปไถนาหว่านข้าว ทำธุระที่หนองบัวนครสวรรค์นะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองมากๆนะคะ ที่มอบความไว้ใจเลือกซื้อรถที่ร้านเรามาไว้ใช้งานนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ทำเกษตรก็ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถที่ร้านนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้ตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการโทรนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ค่ะ หรือจะแอดไลน์นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ อี เค หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ค่ะ สามารถติดตามเราได้ทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ Facebook YouTube TikTok พิมพ์คำว่าเมียเอก Channel แล้วกดค้นหาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จธุระไถนาหว่านข้าวนะคะ เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ